สวัสดีครับบอดี้ Channel นะครับอยู่ในเกม Ultimate Epic Battle Simulator 2 นะครับ ผมก็จะสร้างเป็ดที่โหดมากแล้วซึ่งผมสร้างแล้วแต่ผมไม่อยากให้การโจมตีของมันไกลเกินนะก็เลยมันจะยากไปหน่อย เอาไม่เอาอย่าไกลนะ เอาเป็น0โอเคเอา0ลบเลยกัน เอา นี่นะเสียงเพจจะดังหน่อยเนาะ เฮลเยอะมาก damage เยอะมากเดี๋ยวนี่คือ Battle อันนั้นนะ ปิดไปก่อนปิด ทีมนี้นะ ผมจะเอา ตัวนี้นะลองดู นี่สู้กับกลุ่มเล็กๆเลย เดี๋ยวเพิ่มก่อนดูซิมันตรงไหน อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นย้ายทีมก่อนให้มันมาอยู่ตรงหน้า มันก็เอาแค่หนึ่ง นั่นแหละ สตาร์โทเลยนับ เตรียมตัวสู้ เตรียมตัวเลย จะปิด อุ้ย อุ้ย น่ารักแต่ดูเลือดก่อนโอ้โหเลือด อาสารเลยนับ อาสาร โอ้ อันนี้ดูความเร็วสูงนะ เดี๋ยวเข้าไปจุดกลางก่อน โอ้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 เสียงเสียงเสียงโอ้ยโอ้ยเสียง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 โอ้โอ้ยเสียง เสียงโอ้โอ้โอ้ย โอ้เสียงดังอ่ะ ต่อยต่อยต่อยไม่สิจิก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 เยอะเกินอ่ะ เยอะสุด ตายแล้ว จะฆ่าได้ปะเนี่ยครับ เดี๋ยวผมลงไปปรับให้ตีไกลก่อนนะถ้าเยอะขนาดนี้ ลืมดูตัวเลขเลยว่ามันเยอะขนาดไหน ลืมดู เยอะเกินตีไปแล้วก็ตายดีเดี๋ยวออกก่อนโอ้โหเสียง รอก่อน101นะ เมื่อกี้เสียง รัวมาก ท่านี้นะผมจะปรับให้มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ดีนะที่พวกนี้ มันเป็นที่บังทำให้เรา ศัตรูจะไม่ได้มาหมดนะ เตรียมตัวเลยนะ ผมจะปรับ เจ้าตัว ไอทูดาร์ก ให้ เอาสัก 30นะ ตัวเลขเดิมเลย ที่ผมใช้ตอนนั้นนะ อ่ะเอาสัก10แล้วกันนะ10เลยนะเอาเลยแล้วก็ save แล้วก็ return แล้วก็เวทรักนะกดปุ๊บเดี๋ยวชื่อเวทรักใช่ไหม ใช่ return เตรียมตัวสู้เลยลูกพ่อ ไปเลย เป็ด มันซิว่าจะเก่งขนาดไหน skip แล้วกัน โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกม lag เดี๋ยวเป็ดอยู่ไหน เป็ด สตาร์ทก่อน เป็ด นู่นเหรอ ฮะ อะไรเนี่ย กินกันบ้างยัง เป็ด นั่นเหรอ นั่นคือเป็ดใช่ไหม จริงด้วยอยู่ไกลกันมาก มันเป็ดผมคือเป็ดตัวน้อยๆ เจ้าเด็ก ตาลีอาเกะอะไรเนี่ย เอาอย่างไรอ่ะเสียงแปลกมากโอ้ยเสียง คนนี้ก็น่ะ หน่อยเป็ดโหดจัง เป็ดโหดจังเสียง เจาะพื้นยังกระเจาะเหล็กเลย เจาะตรงนี้ดูจีว่าแล้วเท่าไหร่ ยังพอสู้ได้อยู่ กระเด็นเลย รถเขาสู้กันดูนะ โอ้โห อะไรเนี่ยเป็ด เสียง ตายไปเรื่อยแล้วมึงดูสิครับ แล้วก็ดูนะ โอ้โหกระเด็นแบบ slow motion เลย เป็ดเจาะนี่มันแรงมากโอ้โหโอ้โห แล้วเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมเป็นตัวนี้แล้วกัน ฮะ เดี๋ยวโหดเกิน ตีเพื่อน ไม่ให้สู้เจ้าเป็ดตัวเล็กๆไม่ให้มันผิดกฎหมายไม่ให้สู้ ข้าจะเป็ดยังไงอะ เป็ดเก่งเกินอะไม่ได้โอ้โห ในมาปุ๊บก็ต้องตายวิ่ง ได้แค่นี้ โอ้โหเป็ด เดี๋ยว ลากให้เป็ดมันอยู่ตรงแถวกลางๆหน่อย โอ้โหโดนลุมฟันแบบ มันก็เป็นทางให้เป็ดแบบเทพเลยเนาะ อ่านได้ ดูเลยนะโอ้โหเพลงก็เหมาะจริงๆ เลือดเต็มตัว แล้วนี่คือน้ำเฮลบอยที่เขาเอาติดดาบของเขาจริงด้วยติดดาบเขามันมีเฮลบอยอยู่เลน ไปสู้เขาเลยไปต่อ ไหนไป ไหนไปต่อไปต่อเลยนั่นแหละ วิ่งไปปุ๊บตายเลยนะ ไปปุ๊บตายอะเบ็ดจิกยังไงไปจิกแบบทุกทางงวงกงเลยเนี่ย โอ้โห นี้ดีกว่าเลยซิว่าเจน โอ้โห เสียงก็ดังด้วยนะ ฆ่าเป็ดยังไงเนี่ยผมเป็นตัวนี้นะ อุ้ย โอ้โห โหดเกินแล้วมีเยอะขนาดไหนเนี่ยไปตะลุยดูกันเลย โอ้โห แหลกเลยนะ เยอะจัดจัด เดี๋ยวคือจะอย่างเช่น นี่คือสัตว์ประหลาดเหรอเนี่ย จริงเหรอเนี่ย แล้วคือเอากลุ่มทหารสัตว์ประหลาดทั้งหมด มา ไม่ได้คือเอากลุ่มทหารทั้งหมด บนประเทศแห่งนั้น มาฆ่าปีศาจเป็ดเหรอนี่เลยเหรอมันเหนื่อยจริงนะดู ดู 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 โอ้โหเพลงเศร้าเลย เพลงเศร้าแบบเหมือนโหดบังแล้วประเทศนี้ โอ้โห ดูนะ ดูเลยเดี๋ยวให้ดูด้านบนเลยนะ โอ้โหน้องนี่ค่อยมันนะด้านล่างมันกว่า กด ให้ slow motion กดแล้ว โอ้โห ดูสิครับ นี่คือ slow motion แล้ว bye bye เพื่อน bye bye กดสิงล่างหน่อยได้ไหม ฮะ เสียงเพลงดังเกิน ท่าน เดี๋ยวผม หันมาหันหน้า เดี๋ยวผมจะ มีผู้คุมหนึ่งคนที่สู้เหมือนจะสู้เป็ดได้ประมาณหนึ่งทำให้เป็ดเลือดลดได้ประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะ ไปนั้นก่อนนะ รอแป๊บหนึ่งนะเกมนี้ถ้ายิ่งตัวละครเยอะจะยิ่งค้างนะ นะ ตัวนี้นะชื่อนี้นะ จำไว้ ตัวนี้นะ นี่ damage เยอะ health ประมาณ แสนพอ แต่ก็โดนเป็ดตีตายนะ เพราะเป็ด damage มหาศาล นี่คือหัวหน้านะ damage เท่ากับเลือด การตีสัก แค่3อันนี้3ไม่3อันนี้3เหมือนกัน ตัวใหม่เลยนะ นี่นะ ยังจะส่งตัวที่เป็นแปลกๆไปดูนะ ทีมนี้ คือทีมนี้หมดไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนกลายเป็น เดี๋ยวนักรบ อันนี้แล้วกัน แต่มันโซเยอร์นะ เดี๋ยวจะเป็ด เป็ด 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 อยู่ด้านหลัง ด้านหลังนี้ที่ไง อืด ได้แล้ว แล้วต่อไปผม เอาอันนี้นะแล้วผมต้องมี ทีมที่สอง ไอ้ดิทีม นี่ทีมแดงหนึ่งนะ ปรับให้ไป เดี๋ยวเอาเป็ดเอาไว้ตรงนี้เป็ด ประมาณ เอาเป็ดนับเอาแค่หนึ่งเหมือนเดิมนะ เล็ก นี่นะเล็กมาก นี่เลยนะแล้วก็เอา ไฟนี้ ตรงแล้วใช่ไหม อ้าว อันนี้อีกสัก10 คนนะ10 คนเลยเป็นหัวหน้าทีมนะ เดี๋ยว ฮะ ผมไม่ใช่ มันต้องเป็นตัวที่เราต้องการ อันนี้ใช่ไหม อ้าวตัวนี้นะ10 ตัว แค่10 ตัว แล้วน้องบอกมหาศาลเลยนะ อ่ะ นี่เห็นทีมหนึ่งสี่ แล้ว Battle Dark เปลี่ยนเป็นทีม2เดี๋ยว Battle Dark เหรอ โอ้ไม่นี่คืออะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นผมมึนหรือว่าอะไรเนี่ย อ่ะแล้วนี่ต้องเป็น10นะ นี่เป็น1นะ ต้องมีทีมยิงด้วยนะ ทีม อันนี้ทีม ฮะ อันนี้ทีม1แล้วต่อไป อันนี้เป็นทีม1เหมือนกัน ทีม1อันนี้เอาเป็น อ๋ออีกเดี๋ยวนี้ต้องคอสมัย มันหลายเรื่องจริง โอ้ยทำไมมาติดตรงนี้ด้วย คอสมัย นี่นะ อันนี้เป็นทีม1เอา เป็น WW2 นี่คืออะไร เซอร์ยูเอสเซานะ ทีมแดงอันนี้นะ ปรับเป็น ทีมแดงนี้นี่ทีมฮะ อ๋อทีมแดงคือ Battle Dark เดี๋ยวนี่ ปรับเป็น มา สักแค่10 ตัวเหมือนกัน เริ่มเลยนั่นแหละ เริ่มโอ้โห ตัวเก่ง อ่ะ นี่หัวหน้าซีผมคือคนที่จะต่อต้านเป็ด และเราก็ต้องมาต่อต้านเป็ดด้วยกันมาเลย ตีดิ ไปตีเป็ดหน่อยดิว่า จะโหดเกินไปไหมตัวนี้ ไปตีเป็ดหน่อย มาเอาเลยนั่นแหละ โอ้ สู้ไม่ไหว ตัวเอสเซลดีกว่า ตัวเอสเซลอยู่นี่ วิ่งโอ้โห ฮะ พี่ก็ตายเหรอ อะไรเนี่ย อ่ะ มาดูว่าเป็ดต่อต้านตัวนี้จะสู้ได้ไหม ทีมมหาศาลแล้วเก่ง อ้าววิ่งไป เยอะเกิน นี่ค่ะกำลังวิ่งค่ะกำลังจะไปโจมตีให้ น่ะจะยิงให้เข้า เก่งเกินปะ โอ้โห ไม่ค่อยเข้าเลย ย่า ย่า อือ อือ เก่งเกินปะ จิกเองเลยนะ เดี๋ยวเลือด โหเลือดแทบจะไม่ลดน่ะ เก่งเกินเลอะ ฮะ เฮ้ยเราบ๊อบมานี่คือ ตายเหรอ เฮ้ยเราบ๊อบมาเนี่ย ตายหมดเลย นะมาใกล้เป็ดก็ตาย โอ้โหเก่งเกินเป็ด เป็ดนี้ไม่มีใครสู้ได้เลยนะไม่ได้อะเก่งเกิน โอ้โห โอ้โหนี่เลยครับ วงกลม เป็น เน้นกลุ่มประชากรทั้งหมด ใน แถบ แถบ โรมัน นี่แอฟริกาดีกว่าแถบแอฟริกาทั้งหมดเลยนะ เยอะ มหาศาล เยอะ สุดโอ้โห โอ้โห เยอะมากอะ อะไรเนี่ย นะก็คงไม่ใครสู้ได้แหละ ท่านขอจบคลิปนี้ก่อนนะดูนานเลยนะแล้วดูเป็ดนะ เยอะ เยอะมากเลยนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม channel มากเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ